ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ที่หายไปพักหนึ่งก็คือติดงานนะครับ เยอะมากนะครับ เป็นงานบุญงานอะไรนะครับ แถวบ้านนะครับ ก็บุญแถวบ้านผมเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านนะ ก็เลยต้องได้ช่วยกันนะครับ แล้วที่สำคัญครับ ลืมวันนะเพื่อนๆผมนึกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ จริงๆเป็นวันอาทิตย์แล้วนะ ก็เลยปลาก็ไม่ได้เป็นทำแบ่งนะครับ มัวแต่ไปทำเนื้อทำอะไรช่วยเขานะครับเป็น งานบุญแจกข้าวนะ ตอนนี้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำก็เลยจะหายหน้าหายตาหน่อยนะช่วงนี้ก็เลยวันนี้ นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะเผื่อใครยังสนใจปลานะครับ ผมก็มี ออเดอร์ โปรเหมือนเดิมนั่นแหละนะเพื่อนๆก็คือหนึ่งคู่ร้อยห้าสิบนะครับสองคู่สองร้อยรวมส่งนะ ถ้าใครยังสนใจนะ แล้วก็ที่สำคัญนะเพื่อนที่ทักไปหาผมนะครับ อ่าอยากจะบอกตรงนี้นิดนึงนะที่ใครที่ทักไปให้ ทักไปแล้วถาม ประเด็นที่เพื่อนๆอยากจะถามผมเลยนะ ให้ถามไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไป กดไลค์กดไลค์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ บางครั้งผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาถามว่าคุณต้องการอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากถามหรือว่าอยากสั่งปลานะครับ ก็ให้ถามไม่ได้เลยนะครับ ถ้าแบบ ถามเรื่องปลาอยากเพาะปลาอยากเลี้ยงปลาให้ถามเลยนะครับ ไม่ต้องไป สะกิดหรือว่ากดไลค์กดไลค์อยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆต้องการอะไรนะ มันทำให้แบบ ก็ ขี้เกียจตอบนะ ถ้าเพื่อนๆถามมาเลยเอาผมจะตอบให้เลยนะ ถ้าถามเนี่ยผมตอบ ทุกแชทแน่นอนนะเพื่อนๆ <laughs> มันก็ ตลกอยู่เหมือนกันนะ ก็ นี่ครับ ใครสนใจนะ ช่วงนี้นะ ใครสนใจปลาก็สอบถามมาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะไปลงคลิปอีกสักวันสองวันเดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ทำอยู่ทั้งช่วงนี้ตันๆนะเพื่อน ตันๆอยู่ ก็กำลังพยายามหาคอนเทนต์ที่จะทำนะครับ ก็ช่วงนี้ติดงานก็จะเสร็จแล้วแหละ อ่า ส่วนใครที่สนใจสั่งปลาให้ทักแชทผมไปนะ ไม่ได้ดุไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ขอขอแค่ อ่าถามไปเลยนะครับ อยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรให้ถามไปเลยนะครับ ไม่ต้องอ้ำอึ้งนะ อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ